จัดเครื่องชงตัวใหม่มาอีกแล้ว หลังจากมีน้องๆขอว่าอยากเรียน เครื่องขนาดกลางราคาหลักพัน กับเมนูเอสเปรสโซ่เย็น ถึงเครื่องผมจะเล็ก แต่กาแฟผมอร่อยมากนะครับ สเต็ปแรกชั่งเมล็ดกาแฟ ปริมาณที่ใช้ 18 กรัม เฮียใช้เป็นกาแฟคั่วระดับกลางค่อนเข้ม อาราบิก้าเชียงราย เบนโรบัสต้าระนอง สำคัญที่เครื่องบดนะ ถ้าเครื่องบดดี บดได้เร็ว กาแฟที่ได้จะเข้มหอมมาก ใส่กาแฟตามสเต็ป เกลี่ย เคาะ หมุน แทม สำหรับมือใหม่ แนะนำให้ชั่งเป็นน้ำหนัก พร้อมกับดูเวลาในการสกัดไปด้วย เมล็ดตัวนี้ถ้าอยากได้กลิ่นหอมคาราเมลมากที่สุด เฮียสกัดกาแฟ 70 ml ใช้เวลาอยู่ที่ 40 วิ ปรุงตามสูตร น้ำกาแฟ 70 หวานกลาง นมข้นหวาน 25 ครีมเหลว 30 ตบท้ายด้วยนมสดหอมๆ 35 สูตรเฮีย ทุกอย่างต้องตวงด้วยตาชั่ง หน่วยเป็นกรัม เรียบร้อย ค่อยๆรินกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า คิดถึงกาแฟ คิดถึงนัมเบอร์ 36 บ้างนะ